แม่พระอาเชิญครูคุณโยมมีดอกไม้ธูปเทียนก็มานั่งก่อนเลยนะ คุณโยมพนมมือขึ้นจ้ะ โอ้ โห เดี๋ยวพบน้ำมนต์กันแม่ รอแป๊บแน่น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 ทุกคนเลยคุณโยมลุกขึ้นมาคุณแม่ทำรอใช่ไหม เดี๋ยวแจกปู่เวสสุวรรณให้ก็ทำก็แจกไม่ทำก็แจกนะแม่ สาธุ ใส่บาตรใส่บาตรโอ้เศรษฐีร้อยล้านเอาปู่เวสสุวรรณไปด้วยหนึ่งองค์ ใครจะทำบุญ5 บาท 10 บาท บัวขาว คุณโยมนะ ผมมาและเศรษฐีร้อยล้าน เศรษฐีร้อยล้านคุณโยม เศรษฐีร้อยล้านเนาะ
ไอเดีย
แม่ ปู่เวสสุวรรณขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ เขาบอกเวสสุวรรณโนชาตุมหาราชิกาโกสาธุ ท้าวเวสสุวรรณจริงๆเนี่ยท่านมีสลับพักพวกอีกสามนะคุณโยมเป็นสี่ รอแป๊บหนึ่งลูกรอแป๊บหนึ่ง
ไปใครนะครับจะพาลูกพาหลานเข้ามา
ท้าววิรูปักษ์แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณโนสาธุเศรษฐี
บุญกุศลที่เราได้ทำวันนี้จะติดตัวเราอย่าลืมครับ
เป็นนามประมุข
แวะเวียนกันมาทางด้านนี้ก่อนนะครับมาทำบุญถ่ายขี้โคกระบือกันไว้ซะก่อน
สัพพุสัพโส
โอกาสเราได้สร้างโบสถ์สร้างบุญสร้างโบสถ์พระมานะสร้าง ไม้ก็วางใส่ถาดใส่พานปฏิฐานเอา วันนี้เรามาพึ่งใบบุญคุณหลวงพ่อประกอบก่อน เราทำบุญให้อธิษฐานทำทานให้ปรารถนา วันนี้เรามาสร้าง
โยมถวายต่อไปก่อนนะ
ทำก็แจกไม่ทำก็แจกเดี๋ยวอยู่แค่นี้นะโยมนะ
ยืนนะยายนะยืนในสาธุ
เขาก็มีโอกาสหลวงปู่แจกค่าอย่างเดียว อะไรมีโอกาสสะสมบุญบารมี
เขียนชื่อผู้ที่ล่วงลับไปแล้วทั้งนี้เขียนทั้งนี้บุญคนละ2 บาท 3 บาทก็แล้วแต่ศรัทธาโยมนะ มีเท่าไหร่ก็ใช้ไม่หมดนะโยมนะสุภาษิต
เจ้าภาพ
เราทำน้อยๆแต่ทำนานๆ
วันนี้เราเอาดอกไม้มาวางเรามาสร้างบุญสร้างกุศลเรามาพึ่งใบบุญคุณหลวงพ่อ
ทานทุกวัน ลัง
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตัง
ใจศรัทธาขอโมทนาบุญด้วยนะโยมเนาะ หรือเรามีจิตมุ่งมั่นสรรสร้างทางกุศลและหวังผลสิ่งใด ให้ได้ไปดังใจคิดให้สำเร็จโฉนดที่ดิน100 บาทหนึ่งสาธุ
ถ่ายชีวิตโคกระบือเพื่อเป็นอานิสงส์นะที่จะติดตัวเราไปนะโคกระบือนี่เป็นสัตว์ใหญ่นะก็เป็นสัตว์ที่มีคุณกับเรานะผู้ใดค้ำจุนมีบุญนะ
เดียวพอ แล้วพี่มีปัจจัยมากบอกอยากจะติดทั้งแถวเลยก็อนุโมทนาบุญสาธุพี่ เจิดเลย เราก็
เรานี้เกิดมาแล้วนะโยมนะคนเราเกิดมาแล้วเราก็ต้องทำบุญ ของบุญบารมีโยมมานั่งก่อนยาวจะได้ปักธงจะลงน้ำ บอกว่าพระพุทธองค์ของเรานั้นแสดงธรรมนั้น5 องค์นะโยมได้ นะ องคุลิมาและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แสดงอยู่องค์เดียวนะโยมนะ เขาบอกว่าพระโน้นพระโน้นให้หยุดก่อนหยุดก่อนนะโยมนะ เพราะสุดท้ายก็ไม่หยุดนะเธอนะยังเราหยุดแล้วเธอจะไม่